รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the
Make it happen for the better world ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้า โดยบริษัท AA 1991 จำกัดมหาชน ปตท. แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ Thailand Friendly Design Expo 2025 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมสิทธิมนุษย์ล้อ และผู้พิการ รวมพลังขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 9 จัดใหญ่อลังการที่สุดในภูมิภาคอาเซียน 11-14 ธันวาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
กฤษณะทัวร์ยกล้อวันนี้โอ้โหคึกคักมากนะครับเราก็มาอยู่ที่ภูเขาทองวัดสระเกศราชวรมหาวิหารโอ้โหวันนี้เรามีนักปีนเขาที่ Amazing Thailand เป็นอย่างยิ่งนี่ครับมีทั้งนักปีนเขาตัวน้อยมากันจากหลายที่หลายครอบครัวนะครับแล้ววันนี้ครับเราก็จะมาก้าวข้ามขีดจำกัดก้าวข้ามความพิการด้วยความคิดที่จะไม่พิการอีกต่อไป พร้อมยังครับ พร้อมแล้วไป
กฤษณะทัวร์ยกล้อมาร่วมกิจกรรม ปีนเพื่อเปลี่ยนชีวิตหรือ Climb to Change a Life ครั้งที่ 30 จัดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2568 โดยมูลนิธิ Sign Movement ที่เปิดโอกาสให้เด็กๆและเยาวชนที่มีความแตกต่างทางร่างกายได้ปีนขึ้นสู่จุดสูงสุดของภูเขาทองโบราณสถานและแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สวยงามตระการตาตั้งอยู่ภายในวัดสระเกศราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครด้วยแรงสนับสนุนจากจิตอาสาผู้สนับสนุนใจดีและพลังบวกจากทุกคนในสังคมโดยกิจกรรมมนุษย์ล้อปีนขึ้นภูเขาทองในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การปีนเขาขึ้นบันไดกว่า 340 ขั้นเท่านั้นนะครับแต่มันคือการส่งพลังใจและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ร่วมกิจกรรมทุกคนได้ตระหนักและเห็นชัดด้วยตนเองว่าข้อจำกัดทางร่างกายไม่อาจขวางกั้นความกล้าความหวังและพลังแห่งศรัทธาของพวกเราทุกคนครับ
นี่เราวันนี้มีจิตอาสานี่จิตอาสามานี่ครับอันนี้เป็นความงดงามมากเลยนะของกิจกรรมนี้คืออันนี้เขาเรียกว่าแชมเปี้ยนนะนี่เขาเรียกว่าแชมเปี้ยนนะมนุษย์ล้อเนี่ยผู้ที่เป็นแชมเปี้ยนผู้ชนะเลยและนี่เขาเรียกว่า Life Changer ผู้เปลี่ยนชีวิตนี่ฮะผู้นำการเปลี่ยนแปลง นี่ครับกิจกรรมปีนเพื่อเปลี่ยนชีวิตเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับจะเห็นเบื้องหลังการที่จะขึ้นไปพิชิตยอดภูเขาทองในวันนี้กับคณะครอบครัวน้องๆมนุษย์ล้อที่มากันอย่างเต็มที่วันนี้ คุณวัชรีครับช่วยเล่าถึงที่มาของโครงการนี้หน่อยครับ
ก็เป็นของขวัญวันเกิดที่ทำให้ลูกชายที่ตอนนั้นน่ะไม่มีแขนไม่มีขา
น้องทราย
น้องทรายเป็นของขวัญวันเกิดให้กับน้องเขาตอนอายุ6 ขวบ อยากจะให้เขาได้สักอย่างในชีวิตที่เขาจะได้รู้สึกภูมิใจดังนั้นน่ะของขวัญนี้ก็คือไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูเขาสูงสุดที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มาเลเซียภูเขาคีนาบาลู น้องเขาก็ได้เป็นเด็กพิการคนแรกอายุน้อยสุดที่เคยพิชิตภูเขาสูงสุดที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันนี้คือที่ไปมาสำหรับน้องเขาก็ได้อะไรสักอย่างที่เขาจะรู้สึกว่าภูมิใจว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าฉันไม่มีแขนไม่มีขาเนี่ยฉันได้ไปเห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่ อันนี้คือความคิดที่บ้าๆและหลังจากนั้นเนี่ยนี่คือได้แรงบันดาลใจก็เลยนึกถึงน้องๆพิการอื่นๆ ครอบครัวอื่นๆด้วย แล้วก็อยากจะดึงชวนของคุณพ่อคุณแม่ น้องๆอื่นๆนี่ช่วยกัน ก็เลยได้มีโอกาสทำไปถึงเมืองจีนที่ญี่ปุ่นที่ต่างๆ จนถึงแอฟริกาเลย สูงสุดก็ภูเขาคิริมันจาโรภูเขาสูงสุดที่แอฟริกาครับ
สิ่งที่ Amazing มหัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
นี่ครั้งที่ 30 ครับผม
โอ้โหนี่ครับเรามาก้าวข้ามขีดจำกัดด้วยพี่ๆจิตอาสาผู้นำการเปลี่ยนแปลงนี่ครับเราก็ต้องช่วยกันยกกันแบกขึ้นไปนี่ก็ถือว่าบันไดก็ไม่ชันนะอันนี้ถือว่าเราเคยเจอชันกว่านี้นะ นี่ครับวันนี้เราไม่ใช่มาในฐานะผู้พิการแต่เรามาในฐานะผู้พิชิตพร้อมกับนี่ครับผู้พิชิตตัวจริงสี่มุมเมืองของเราคือผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้สังคมและก็ชาวโลกเห็นว่าคนพิการไม่มีมีแต่ปัญหาสภาพแวดล้อมพิการและความคิดจิตใจของเราเองนี่แหละที่ก่อให้เกิดความพิการถูกไหม ครับผม แต่นั้นวันนี้เริ่มไม่มีเสียงตอบรับแล้ว <laughs> ยกจริงแบกจริงนะไม่ใช่สตันแมนนะครับนี่เย้ นี่ฮะทั้งหมดนี่ 344 ขั้นนะความสูงประมาณตึก 19 ชั้นก็บอกนะตึก 19 ชั้นประมาณ 60 เมตรตอนนี้ดูวิวครับดูวิวครับนี่ยิ่งสูงยิ่งสวยแล้วก็เราเห็นมุมเมืองของเรา สุดยอดนะรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะอันนี้ผมว่าทุกคนต้องมาเลยนะอันนี้ต้องขอบพระคุณนี่คุณวัตรีเนี่ยหัวหน้าคณะก่อการปฏิวัตินะก่อการปฏิวัติทางความคิดและจิตใจของผู้คนผมไปมาหลายที่เป็นภูเขาสูงผู้นำคณะเขาบอกว่าอย่าขึ้นเลยมันขึ้นยากลำบาก เนี่ยคือความแตกต่างแต่วันนี้เรามาเนี่ยเฮ้ยไม่มีอะไรยากมันอยู่ยากที่นี่กับนี่สองอย่างใช่ไหมที่ใจกับสมองความคิดนี่มันยากตรงนี้ถ้าตรงนี้มันไม่ง่ายนะทุกอย่างมันก็ราบรื่นเนี่ยเห็นไหมนี่คือสิ่งที่ผมได้นะวันนี้นะสุดยอดเลยนะแล้วก็ทำให้เกิดเครือข่ายจิตอาสาที่สวยงามยิ่งใหญ่มาก นี่ครับ เเอาหน้าลงอ่ะ โอ้ ถึงแล้วเหรอโอ้โหนี่ครับโอ้นี่วิวเมืองกับย่านเมืองเก่านี่ผสมผสานกันเป็นความสวยงามในเชิงวัฒนธรรมและความทันสมัยของกรุงเทพมหานครนะโอ้สุดยอด นี่ครับและก็ที่บนยอดภูเขาทองนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญสูงสุดก็คือนี่ครับพระบรมสารีริกธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้อัญเชิญมาประดิษฐานให้ผู้คนญาติโยมนะแล้วก็รวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาสักการะกราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลว่าครั้งหนึ่งครั้งนี้ได้ขึ้นมาบนยอดภูเขาทองหรือพระบรมบรรพตแห่งนี้ครับ
รอนานปะ
นิสัยที่ไม่เคยเปลี่ยน เราขอชื่นชมนิสัยที่ตรงต่อเวลามาตลอดชีวิตของคุณ
คราวหน้าไม่มาสายละ
ไม่ต้องอะแอร์เอเชีย
รวมสินค้า เทคโนโลยี นวัตกรรม และบริการเพื่อสุขภาพ Health and Wellness สำหรับคนรักสุขภาพ ผู้สูงวัย ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ และมนุษย์ล้อ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน Thailand Friendly Design Expo 2025 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 9 จัดใหญ่ไฟกระพริบ 11-14 ธันวาคมนี้ที่ฮ101 ไบเทคบางนา
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to sea.
Make it happen for the better world ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้า โดยบริษัท AA 1991 จำกัดมหาชน ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
Full friendly
สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
behind.
Thailand Friendly Design Expo 2025 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมสิทธิมนุษย์ล้อ และผู้พิการ รวมพลังขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 9 จัดใหญ่อลังการที่สุดในภูมิภาคอาเซียน 11-14 ธันวาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
Through a friendly.
มาชมต่อนะครับกฤษณะทัวร์ยกล้อทัวร์อารยสถาปัตย์กับกิจกรรมปีนเปลี่ยนชีวิตภายใต้แนวคิดที่ว่าภูเขาทองใครๆก็ปีนได้
พระบรมบรรพตหรือภูเขาทองเป็นเจดีย์ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดภูเขาจำลองที่ตั้งอยู่ภายในวัดสระเกศราชวรมหาวิหารเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โดยมีต้นแบบแรงบันดาลใจมาจากพระเจดีย์วัดภูเขาทองที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งระหว่างการก่อสร้างได้มีการพังทลายลงมาหลายครั้งกระทั่งในที่สุดได้สร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์จริงๆในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยภูเขาทองจัดเป็นโบราณสถานที่มีขนาดความสูงมากที่สุดในกรุงเทพมหานครด้วยความสูงถึง 77 เมตรซึ่งการจะขึ้นไปถึงยอดภูเขาทองได้นั้นจะต้องเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังกายและพลังใจบวกพลังศรัทธาเพราะจะต้องเดินขึ้นบันไดมากถึง 344 ขั้นครับ
เย้ อ๋อนี่ อ๋อนี่ขอบพระคุณครับนี่ผู้นำความเปลี่ยนแปลงผู้พิชิตยอดภูเขาทองตัวจริงโอ้โหนี่ผมเข้าใจนะว่าสวรรค์เป็นแบบไหน
ใช
อัน่เนี้ยทางขึ้นสวรรค์เห็นไหมมันต้องผ่านความยากลำบากตรากตรำด้วยหัวใจที่แบบทรหดอดทนไม่ยังผมนะของคนแบก <laughs> ปีนเพื่อเปลี่ยนชีวิต ภูเขาทองใครใครก็ปีนได้เย้ ภูเขาทองนี่ใครใครก็ปีนได้เพราะอะไรครับ
เพราะว่าไม่เคยคิดว่าทำไม่ได้อยู่แล้วสำหรับใครๆก็ตามทำไม
แต่วันนี้มันมี
ถึงปีไม่ได้ครับ
กิจกรรมวันนี้มันมีความหมายยังไงบ้างครับ
มีความหมายต้องถามกับผู้ปกครองกับน้องๆทุกท่านเลยผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างนี้เราเพียงแค่ถึงครึ่งทางเองนะมันก็ทุกครั้งที่เราพูดถึงอย่างนี้ก็คือ 100% up 100% down ความปลอดภัย 100% อันนี้ก็ยินดีด้วยที่ไปถึงครึ่งทางแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกครึ่งหลังอันนี้จะเป็นยังไงครับแต่ว่าวันนี้ถ้าอยากจะแชร์อย่างนี้ก็อยากจะแชร์นิดนึงความรู้สึกสุดท้ายแล้วเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างนี้คือชีวิตของใครเนี่ยที่ถูกเปลี่ยนแปลงกันแน่ครับ
อ๋อเพื่อนแนะนำมาแล้วก็ก่อนหน้านี้คือแนะนำมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วแต่เราไม่กล้ามาเพราะว่าลูกเราอยู่กับคนอื่นไม่ได้กลัวเขาแบบไม่ให้ใครอุ้มอะค่ะเราก็เลยพอมารอบนี้ก็เลยแบบเขามาแล้วรอบนึงไงเขาบอกว่าได้ไปได้เราก็เลยลองมา ถ้ามีโอกาสอะค่ะลองเปิดใจดูแล้วก็เราจะรู้ว่าทำได้จริงๆค่ะ
ก็ที่แม่มาวันนี้นะคะ แม่ก็ประทับใจมากค่ะ แล้วก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะมาได้ค่ะ เพราะว่าลูกเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ไม่คิดว่าจะขึ้นไปถึงข้างบนสุดของภูเขาทองได้ค่ะ ก็เลยทำให้เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเหมือนแบบเหมือนเปลี่ยนชีวิตจริง ๆ เหมือนที่บอกว่าปีนเปลี่ยนชีวิตอะค่ะ ว่าไม่ว่าจะที่ไหนเราก็สามารถที่จะพาลูกไปด้วยได้ค่ะ เพราะว่าชีวิตมีแต่โรงพยาบาลกับโรงเรียน แต่อันนี้ก็คือแบบพาน้องได้มาเห็นแล้วขึ้นไปข้างบนเขาก็แบบมองเหมือนไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยค่ะ เรา ก็รู้สึกแบบได้พาลูกมาเที่ยว
รู้สึกมีความสุขมากๆครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ที่มาร่วมกิจกรรมแบบนี้ครับ ครั้งแรกเนี่ยแบกน้องที่เป็นไม่ค่อยสมบูรณ์ทางสมองครับ ตอนแรกที่แบกขึ้นไปน้องเขาก็จะมีความสุขมากๆ คราวนี้ได้รับเกียรติช่วยพาคุณกฤษณะขึ้นไป มันเป็นการที่ทำให้เราอะครับได้รู้สึกว่าทุกคนมีความเท่าเทียมกัน แล้วก็น้องมีความกล้ามากขึ้น คนที่เขามีความกลัวในจิตใจก็คิดว่าทุกอย่างสามารถผ่านพ้นไปได้ เป็นกำลังใจที่ดีๆให้กับน้องๆครับ
รู้สึกดีครับ รู้สึกดีที่ได้ช่วยคนที่เขาไม่พร้อมที่จะเดินขึ้น ให้เขาได้ไปเห็นในสิ่งที่เขาไม่เคยเห็น ให้เขาได้สัมผัสในสิ่งที่เขาไม่เคยสัมผัส ถามว่ามันเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยครับ แต่พอเราขึ้นไปถึงจุดที่สูงพร้อมกับเขาอะ มันทำให้มันหายเหนื่อยไปหมดเลย
ครับ Climb to Change a Life ครั้งที่ 30 นะฮะ ที่ภูเขาทอง รู้สึกว่ายิ่งทำยิ่งได้เติมพลังนะครับ เพราะว่าเห็นการแววตาของน้องๆ ของความยิ้มแย้มของคุณพ่อคุณแม่ เหมือนกับการค้นพบตัวเองสักอย่างของผู้อาสา เป็นอะไรที่มันมากกว่าเพียงแค่ตื้นตันใจ เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่านี่แหละชีวิต ที่ดีที่สมบูรณ์มันควรจะเป็นชีวิตที่เราสามารถที่จะให้ได้ที่แชร์ได้ที่เรียนรู้ได้ที่แบ่งปันได้ แล้วก็จะมีโครงการที่จะทำต่อที่มันต้องทำให้มันยิ่งใหญ่ ก็เหมือนกับว่าที่เราพูดเสมอว่ามันต้องสเกลขึ้นเนาะมันก็ต้องยั่งยืนเนาะก็หวังว่าประเทศไทยอ่ะโดยเฉพาะกรุงเทพแบบนี้นี่ก็จะได้เป็นตัวอย่างให้กับทั้งประเทศเลย จากนี้เป็นต้นไป
นี่แหละครับกิจกรรมปีนเปลี่ยนชีวิตภายใต้แนวคิดภูเขาทองใครๆก็ปีนได้กฤษณะทัวร์ยกล้อก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับมูลนิธิสายมูฟเมนต์คุณวอเตอร์ลีที่ได้ชวนกฤษณะทัวร์ยกล้อมาสัมผัสบรรยากาศการปีนภูเขาทองด้วยตัวเองตัวผมเองนี่ก็ต้องบอกตรงๆว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดเลยครับว่าจะขึ้นไปถึงยอดภูเขาทองได้ไม่กล้าแม้แต่จะคิดเพราะเห็นแล้วโอ้โหคงจะเต็มไปด้วยบันไดปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายแต่นั่นเราคิดไปเองพอมาสัมผัสได้มาลุยได้มาขึ้นไปจริงๆเนี่ยโอ้โหทำให้เราคิดว่าทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นไปได้ ขอให้มีความมุ่งมั่นพลังศรัทธาโดยเฉพาะของหมู่คณะโดยเฉพาะของทีมจิตอาสาทุกท่านที่ได้มาร่วมกันกับกิจกรรมปีนเปลี่ยนชีวิตในครั้งนี้ทุกสิ่งล้วนเป็นไปได้ถ้าเราเชื่อมั่นและมุ่งมั่นว่ามันเป็นไปได้กับกิจกรรมในวันนี้ปีนเปลี่ยนชีวิตภายใต้แนวคิดภูเขาทองใครๆก็ปีนได้ครับ
รอนานปะ
นิสัยที่ไม่เคยเปลี่ยน เราขอชื่นชมนิสัยที่ตรงต่อเวลามาตลอดชีวิตของคุณ
คราวหน้าไม่มาสายละ
ไม่ต้องอะแอร์เอเชีย
โลกของพี่น่าอยู่กว่าโลกของผม
ไปด้วยกัน
โลกจะน่าอยู่ต้องมีความสมดุล ปตท.จึงสร้างความมั่นคงทางพลังงานไปพร้อมกับการลดก๊าซเรือนกระจกให้ทุกคนได้ใช้พลังงานที่สะอาดมากขึ้น ช่วยสร้างอาชีพใหม่ๆไปพร้อมกับการลดคาร์บอน เพื่อให้เรามีความสุข ที่ยั่งยืนไปด้วยกัน
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to
Make it happen for the better world ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้า โดยบริษัท AA 1991 จำกัดมหาชน ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
Full friendly
สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
behind.
Thailand Friendly Design Expo 2025 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมสิทธิมนุษย์ล้อ และผู้พิการ รวมพลังขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 9 จัดใหญ่อลังการที่สุดในภูมิภาคอาเซียน 11-14 ธันวาคมนี้ที่ไบเทคบางนา ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ จะมีบทบาทในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอย่างไรกันบ้าง วันนี้มาชมกันนะครับ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ขับเคลื่อนภารกิจฝึกอาชีพและส่งเสริมการมีงานทำให้แก่คนพิการที่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ในเขต 12 จังหวัดภาคเหนือ ภายใต้นโยบาย เรือธงพกเดินหน้างานคนพิการ ยกระดับปรับระบบครบเครื่องพัฒนาคนและงาน มุ่งสู่เป้าหมายในการส่งเสริมให้คนพิการก้าวข้ามความพิการ สร้างอาชีพมีรายได้ สามารถพึ่งพาตนเองได้ และมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อสังคมครับ
ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนก็รับผิดชอบในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ ซึ่งน้องๆที่เข้ามาฝึกส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆที่อยู่ในจังหวัดในภาคเหนือค่ะ ซึ่งน้องๆที่ฝึกในศูนย์ตอนนี้เราก็มีประมาณ 94 คนนะคะ ทั้งเพศชายและเพศหญิง ก็น้องๆที่เข้ามาฝึกในศูนย์ ก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทั้งในระดับปวช แล้วก็หลักสูตรระยะสั้นก็คือทั้งหลักสูตรทั่วไป หรือว่าน้องๆที่จบม.3 ก็สามารถเรียนต่อในหลักสูตรปวช ได้ค่ะ น้องๆที่อยู่ในศูนย์ตรงนี้นะคะทางศูนย์ก็ได้มีการจัดสวัสดิการให้กับน้องๆไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการขั้นพื้นฐานก็คืออาหารที่พักที่อยู่อาศัยก็คือทางศูนย์ได้ให้การสนับสนุนและอีกส่วนหนึ่งก็คือทางด้านอุปกรณ์การเรียนหรือว่าจะเป็นวัสดุต่างๆในการเรียนนะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ส่วนหนึ่งแล้วก็จากเทคนิคสันกำแพงส่วนหนึ่งค่ะซึ่งจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับน้องๆและในส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตเราก็มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับน้องๆสามารถใช้ชีวิตในศูนย์ได้อย่างอิสระก็คือสามารถทำกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างได้ภายในศูนย์ สำหรับการฝึกอาชีพของศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนนะคะเราก็จะแบ่งเป็น2ด้านก็คือเรามีหลักสูตรระยะสั้น720 ชั่วโมงค่ะระยะเวลา 6 เดือนก็จะเป็นหลักสูตรเกษตรกรรมศิลปะหัตถกรรมแล้วก็การซ่อมจักรยานยนต์นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือระดับปวชก็เป็นหลักสูตรเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะคะซึ่งอันนี้เราก็ร่วมกับเทคนิคสันกำแพงซึ่งเป็นระดับปวชและก็ระดับปวสออนไลน์ค่ะซึ่งณขณะนี้น้องๆที่เรียนจบระดับปวชนะคะก็มีจบไปแล้วจำนวน2รุ่นค่ะซึ่ง2รุ่นที่ผ่านมาน้องๆก็สามารถที่จะประกอบอาชีพใช้ความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ในการที่จะประกอบอาชีพในบริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆได้ค่ะหรือว่าจะทำเป็นประกอบเป็นธุรกิจอิสระของตัวเอง
ในผมอยู่ตัดเย็บครับ ตอนนี้เย็บกระเป๋าเย็บพวงกุญแจ แล้วก็เย็บกล่องกระดาษทิชชู่นี่แหละครับ ตอนนี้เป็นอาชีพครับอาชีพเขาจ้างงานคนพิการกลุ่มผู้ช่วยครับมาตรา35ครับ ก็ดีใจมากเลยครับ
ให้เรียนรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับการทำงานในคอมพิวเตอร์แล้วเราก็ทำเอกสารครับสอนเรื่องโปรแกรมต่างๆครับแล้วก็ Microsoft Office การตัดต่อคลิปการนำเสนออะไรต่างๆครับผมจะไปเปิดร้านถ่ายเอกสารแล้วก็เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับ
ผมมาเรียนช่างยนต์ครับเพราะเมื่อก่อนผมเคยทำงานขับรถบรรทุกครับก่อนเกิดอุบัติเหตุพอจะทำได้อยู่ครับก็เลยมาเรียนเพิ่มครับเผื่อมีงานซ่อมรถซ่อมอะไรเงี้ยครับมันจะได้ไม่เป็นภาระของครอบครัวครับเวลาจบออกไปจะได้มีงานทำแล้วก็มีเพื่อนเยอะครับอยู่นี่สนุกดีครับมีหลายแบบครับก็ต้องสู้ครับถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วผมเกิดอุบัติเหตุนะครับมันก็ท้อเป็นธรรมดาช่วงแรกๆพอเราเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวก็ดีเองครับ
สำหรับความภาคภูมิใจที่ผ่านมานะคะที่ว่าเราได้พัฒนาการศึกษาให้กับน้องๆเราก็จะได้เห็นได้ว่าน้องๆหลายคนที่ออกไปสู่สังคมหรือว่าเรียนจบไปจากศูนย์ก็คือมีอาชีพมีรายได้สามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้หลายๆสภาพความพิการน้องๆก็สามารถใช้ความสามารถตรงนี้ค่ะไปพัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างครอบครัวได้มีการประกอบอาชีพที่มั่นคงและที่สำคัญก็คือน้องๆก็ยังเผื่อแผ่ตรงนี้ให้กับศูนย์ให้กับน้องๆรุ่นหลังมาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอุปกรณ์ต่างๆหรือการให้ความรู้ให้กับน้องๆรุ่นหลังแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมหลายๆอย่างอาจจะมีน้องๆที่ไปเป็นนักกีฬาน้องๆที่มีการสร้างบริษัทของตัวเองหรือว่าน้องๆที่สามารถประกอบอาชีพอิสระสร้างธุรกิจของตัวเองได้ค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับช่วยพัฒนาศักยภาพส่งเสริมอาชีพคนพิการเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังร่วมกันสร้างสรรค์สังคมไทยอย่างยั่งยืนครับ
รอนานปะ
นิสัยที่ไม่เคยเปลี่ยน เราขอชื่นชมนิสัยที่ตรงต่อเวลามาตลอดชีวิตของคุณ
คราวหน้าไม่มาสายละ
ไม่ต้องอะแอร์เอเชีย
รวมสินค้าเทคโนโลยีนวัตกรรมและบริการเพื่อสุขภาพ Health and Wellness สำหรับคนรักสุขภาพผู้สูงวัยผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการและมนุษย์ล้อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน Thailand Friendly Design Expo 2025 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 9 จัดใหญ่ไฟกระพริบ 11-14 ธันวาคมนี้ที่ฮ101 ไบเทคบางนา
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to sea.
Make it happen for the better world ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้าโดยบริษัท AA 1991 จำกัดมหาชน ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
Full friendly design.
สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
Behind,
Thailand Friendly Design Expo 2025 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพรองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมสิทธิมนุษย์ล้อและผู้พิการรวมพลังขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 9 จัดใหญ่อลังการที่สุดในภูมิภาคอาเซียน 11-14 ธันวาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
Through a friendly.
ศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการหรือโรงงานปีคนพิการสากลที่จังหวัดนนทบุรีนั้น จะมีบทบาทในการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการ ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนพิการขนาดไหนอย่างไรกันบ้างวันนี้มาชมกันนะครับ ศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการหรือโรงงานปีคนพิการสากลอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2526 เพื่อใช้เป็นศูนย์ต้นแบบด้านการส่งเสริมอาชีพสำหรับคนพิการโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คนพิการที่ได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพได้พัฒนาทักษะฝีมือในการทำงานและฝึกอาชีพจนกระทั่งมีงานทำในโรงงานมีรายได้สามารถช่วยเหลือและพึ่งพาตนเองได้โดยไม่เป็นภาระแก่ครอบครัวและสังคมครับ
ค่ะศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการโรงงานปีคนพิการสากลนะคะสังกัดกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะที่นี่นะคะก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2526 ค่ะจากการระดมทุนของทางองค์การสหประชาชาติแล้วก็ก่อตั้งที่นี่ขึ้นมานะคะตั้งเป็นโรงงานเพื่อรองรับคนพิการที่ไม่มีงานทำว่างงานให้สามารถมีอาชีพได้ค่ะ เราก็เป็นคล้ายๆโรงงานขนาดเล็กนะคะให้สำหรับคนพิการได้มาทำงานเราดำเนินการใน2แผนกนะคะแผนกแรกก็เป็นแผนกผลิตน้ำดื่มนะคะแล้วก็แผนกที่2นะคะก็จะเป็นแผนกตัดเย็บจากอุตสาหกรรมโดยคนพิการนะคะก็จะมีทั้งหมด43คนค่ะ ที่นี่นะคะพนักงานคนพิการทุกคนก็คือเขาจะมีรายได้เลี้ยงดูตนเองได้รายได้เนี่ยก็คือมีหลายทางมากเลยทางแรกเนี่ยก็คือจะมีสถานประกอบการเนี่ยจ้างงานในมาตรา 33 35 และอีกทางหนึ่งก็คือเมื่อเขาผลิตผลงานออกมาไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มหรือกระเป๋าหรือเสื้อผ้าเขาจะได้ค่าแรงเป็นรายชิ้นงานผลิตได้มากได้มาก คนพิการที่เข้ามาที่นี่เราก็รับมาจากผู้ที่ฝึกอาชีพในศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการที่สังกัดกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการซึ่งมีอยู่8แห่งพอฝึกแล้วเนี่ยพอเขามีทักษะก็สามารถสมัครเข้ามาทำงานที่นี่ได้โดยการคัดเลือกเนี่ยคือเราให้เปิดโอกาสให้ทุกคนค่ะเลือกงานที่เหมาะกับสภาพความพิการเขาค่ะอย่างเช่นโรงงานเย็บผ้าก็จะมีทั้งคนพิการทางการเคลื่อนไหวคนพิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมายซึ่งตรงนี้ค่ะเราก็ดูว่าเขาถนัดยังไงดูให้เหมาะกับสภาพความพิการของเขาและความสนใจของเขา
ทำงานที่นี่มา 9 ปีแล้วครับ ที่นี่ให้วิชาให้อาชีพครับ คือให้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะเรามีรายได้จากที่นี่ครับ ความเป็นอยู่ดีขึ้นมากครับ
เพราะที่นี่รู้สึกว่าจะเป็นสถานที่ให้โอกาสแก่คนพิการที่ไม่มีงานทำเพื่อหารายได้ชีวิตเมื่อก่อนนี่ อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไม่มีรายได้นะครับ เพื่อนๆที่ทำงานที่นี่แนะนำมาได้เรียนรู้ขั้นตอนการผลิตน้ำดื่มนะครับ การดูแลบำรุงรักษาเครื่องมือต่างๆ ละเอียดทุกขั้นตอน
เป็นพนักงานเย็บผ้าโรงงานปีคนพิการสากลค่ะ10 กว่าปีแล้วค่ะก็ได้เยอะค่ะเกี่ยวกับการเย็บกระเป๋าการทำงานก็มีความสุขดีค่ะเหมือนอยู่บ้านตัวเองก็พัฒนาการดำรงชีวิตก็หาเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้นะคะ
ที่แรกเพื่อนชวนมาค่ะแล้วก็มาแล้วก็รู้สึกว่าอยู่แล้วแบบสบายใจทำได้อะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณที่ให้โอกาสคนพิการได้มา ทำงานที่นี่ค่ะ
อยู่ที่นี่ก็คือทุกคนรักกันเหมือนพี่น้องแล้วก็อยู่กันอย่างสามัคคีมีความสุขมีงานทำมีเงินเดือนมีความเป็นอยู่ที่ดีก็ถ้าใครสนใจที่อยู่ด้านนอกไม่ได้มีที่ทำงานหรือไม่มีอาชีพที่มั่นคงก็ถ้ามีพื้นฐานอยู่ก็เข้ามาทำงานที่นี่ได้นะคะ
คนพิการทุกประเภทนะคะก็สามารถสมัครเข้ามาทำงานร่วมกับเราได้นะคะโดยเราไม่ปิดกั้นนะคะเราเปิดโอกาสให้กับทุกๆคนได้เข้ามาสมัครนะคะขั้นตอนการสมัครไม่ยุ่งยากเลยค่ะแค่โทรมาหรือประสานผ่านเว็บไซต์หรือเห็นอะไรก็ตามแต่ที่เป็นช่องทางของโรงงานปีคนพิการสากลก็สามารถสมัครเข้ามาได้เลยค่ะ
นี่นะครับการส่งเสริมอาชีพเพื่อคุณภาพชีวิตที่มีคุณค่าและมีคุณภาพของคนพิการที่โรงงานปีคนพิการสากลจังหวัดนนทบุรีครับ
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky. To all the people, we hope.